วิธีขอหนังสือรับรองดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคารธอสนะครับ ผ่านมือถือนะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอนะครับดอกเบี้ยบ้านนะครับของธนาคารธอสนะครับกำลังจะทำพอดีก็เลยอ่าจัดไปครับเผื่อเพื่อนๆที่กำลังอยากจะยื่นภาษีแล้วไม่รู้ว่าดอกเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าปัจจุบันของธอสเนี่ยเขามีการส่งผ่านแอป หรือว่าในให้เข้าไปขอในแอป แล้วก็ในเว็บนะครับ มาดูกันผมทำยังไงนะครับ ก็เราไปเปิดแอปก่อนนะครับ แอปอยู่นี่นะ ออเจน นะครับ ถ้าเป็นธอสนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องปิด Wi-Fi นะครับ แอปนี้เปิด Wi-Fi บ่ได้เด้อ่ะไปกดครับ โอเคครับ เปิดมาหน้าแรกหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามาที่คำสั่งด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นบริการนะครับ ที่เป็นรูปหลอดไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะเห็นไหมเห็นเนาะหลอดไฟนะครับ ก็เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับผมกดให้ดูปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าแรกนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดชื่อของผมอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่นี่ครับหน้าหนังสือเห็นไหมครับ รับรองดอกเบี้ยนะครับ เห็นไหมอ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ครับ หนังสือรับรองดอกเบี้ย เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลนะครับของเรามานะครับ อันนี้ผมปิดอีเมลไว้หน่อยแล้วกันนะ นี่ก็จะขึ้นว่าห้องชุดรหัสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยขึ้นให้เลยนะครับ ดอกเบี้ยรวมตรงนี้ขึ้นให้เลยนะครับ เป็นปีล่าสุดนะครับ ผมเช็คแล้ว เป็นปีล่าสุดของผมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทของผมเป็นคอนโดนะครับ ส่งเป็นคอนโดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องอีเมลนะครับว่าเรายืนยันอีเมลให้เขาส่งเมลไหนมานะครับ เพื่อนๆต้องกรอกยืนยันอีเมลก่อนนะ ก่อนที่จะขอนะครับ ถ้ายังไม่ได้กรอกยืนยันอีเมลเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราแบบยืนยันนะครับ ว่าอยากให้ส่งข้อมูลไปที่อีเมลไหนนะครับ มันก็จะส่งไปเมื่อเรานะครับ ติ๊กเลือกนะครับ ติ๊กเลือก แล้วก็กดยืนยันนะครับ ทีนี้ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันมันจะขึ้นผมกดไปแล้วไง มันจะขึ้นแบบว่าเราทำรายการสำเร็จอะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดยืนยันนะครับ แล้วก็รอประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเขาส่งมาให้ แล้วก็รหัสมันจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ อย่างเช่น เกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่ สิบเอ็ด ก็ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ถ้าเดือนเดือนห้าก็จะเป็น ศูนย์ห้า เดือน สิบสอง ก็เป็น ศูนย์สอง เอ้ย สิบสอง อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นพศข้างหลังนะครับ ถ้าเกิด สองห้าสามศูนย์ ก็เป็น สามศูนย์ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นรหัสเข้าเครื่องของแต่ละคนนะครับ เขาอิงตามวันเกิดนะครับ โอเค ง่ายๆตามนี้เพื่อนๆไปลองขอดูแล้วก็ยื่นภาษีนะครับ รู้สึกว่าจะยื่นได้ถึงสิ้นเดือนมีนานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเลื่อนยื่นภาษีแล้วนะครับเดี๋ยวฝากช่องทางนะครับการ support นะครับช่องผมนิดนึงนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆมาที่ JS14 Artworks นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามคลิปไหนที่ชอบหรือว่ามีประโยชน์กดเข้าไปดูแล้วก็ได้เลยนะครับผมก็จะแปะพวกลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้ให้อ่ะสมมติมีสักอันหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับด้านล่างเห็นไหมครับก็จะมีพวกลิงก์เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมทำ Affiliate โปรแกรมกับเขานะครับก็คือถ้าเพื่อนๆทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผมผมก็ได้ค่ากาแฟด้วยนะครับอย่างเช่นดังๆเด่นๆของผมเลยก็จะเป็นบัตรเครดิตนะครับสมัครบัตรเครดิตออนไลน์สมัครตอนนี้ก็มีแถมพวกกระเป๋าพวกแต้มมีหลายใบเลยนะครับใบดังๆก็มีหมดนะครับกรุงศรี ttb KTC ยู โอ บี City นะครับเยอะแยะนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้หรือว่ารีวิวเนี่ยผมรีวิวเรื่อง Battle บัตรเครดิตไว้เต็มเลยนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับแล้วก็เด่นๆอีกอันนึงก็จะเป็นหมวดอสังหานะครับเพื่อนๆที่อยากจะ ขอสินเชื่อบ้านอ้าวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า มันมีของเกียรตินาคินที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับคลิปนี้ที่อยากจะป้ายยาเพื่อนๆนะครับ ผมกดให้ดู เป็นสินเชื่อบ้านนะครับของเกียรตินาคินนะครับ ห้าสิบล้านนะผมกดเข้าไปแล้วก็เปิดให้ดูเลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าหลักของเขานะครับก็จะมีข้อมูลบอกว่า เอ่อนี่นี่อย่างอันนี้นะครับ ห้าสิบล้านนะครับอนุมัติแน่นอนนะครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนสบายนะครับสี่สิบปีกู้ร่วมได้สี่คนอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองขอออนไลน์ดูถ้าไม่อยากไปขอที่แบงค์นะครับไม่อยากไปแบงค์ก็ลองขอออนไลน์ก็แค่กรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องเดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาว่าพูดคุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อตัวไหนก็ตามเหมือนกันหมดนะครับขอได้เลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็อื่นๆก็จะมีพวกประกันรถยนต์นะครับซื้อออนไลน์ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์แล้วก็จะมีซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ มี Shopee Lazada เก็บคูปอง Power Buy นะครับซื้อคอมก็มีซื้อมือถือก็มานะครับเที่ยวก็มี trip dot com นะครับ มีท็อปด้วยนะมี Big C นะครับเยอะแยะเพื่อนๆลองดูเลยกันว่าอยากจะทำธุรกรรมอะไรอยู่แล้วก็และอยากให้แอดมิน บี เนี่ยได้ค่าน้ำค่าไฟก็จัดไปครับอันไหนก็ได้ครับโอเคครับตามนี้ครับสวัสดีอย่าลืมยื่นภาษีกันนะครับทุกคนครับ